สบายดี มื้อนี้เนสิพามาคั้นส้มผักกาดเนาะ แบบลาวๆบ้านเฮา คั้นแล้วก็ปรุงแซ่บๆกินเนาะ ตัวนี้เนาะก็จะเป็นผักกาดตีนหมีเนาะ มื้อนี้เนซื้อได้บ่งามปานใดเนาะ เฮาก็มาแกะกาบออกเนาะ แล้วล้างดีๆ ล้างถูนำใบนำก้านมันพร้อมเนาะ เพราะว่ามันมีขี้ดินติดหั้นนะ ล้างจนว่ามันสะอาดพู้นแหละเนาะ สี่ห้าน้ำก็ล้างโลดเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็มาต้มน้ำ พอน้ำร้อนแล้วก็เอาข้าวลงไปต้มเนาะ ข้าวเหนียวเฮานี่แหละเนาะ ลงไปต้มใส่ปั้นหนึ่ง พอให้มันเดือดแล้วก็ปรุงโลดเนาะ บ่ต้องปล่อยให้เดือดโดน ปรุงมาพักไว้ให้มันเย็น หลังจากนั้นเนาะก็จะมาซอยผักกาดเฮาหั้นแหละเนาะ นี่จะคั้นแบบแยกใบเด้อ จะตัดใบออกไว้เนาะ แล้วก็จะตัดก้านต่างหากเนาะ ส่วนตอนน้อยตอนใหญ่หั้นแม่นตัดเอาตามใจโลดเนาะ มักน้อยมักใหญ่ก็ซอยเอาเนาะ ประมาณนี้เนาะ หลังจากได้ใบแล้วนี่ก็จะพักไว้ก่อน แล้วก็จะมาซอยส่วนก้านมันเนาะ ประมาณนี้เนาะ เนบ่เฮ็ดตอนใหญ่เด้อ เพราะว่าแฮงบ่มีเนาะ จะเฮ็ดตอนน้อย คั้นง่าย นี่อันโตแข็งๆนี่เฮาก็จะตัดออกเนาะ จะเอาอันคั้นกินก็จะคั้นแต่โตอ่อนๆ เฮ็ดตอนน้อยเนาะ เพราะว่าข้อมือบ่ดีหั้นนะ จะคั้นตอนใหญ่บ่ได้ ส้มผักกาดนี่คันเฮาคั้นได้เนาะ มันจั่งแซ่บ จะมาคั้นใบก่อนเนาะ จะใส่เกลือลงไป ประมาณ 1/4 อันจอกตวงเนาะ ตัวนี้นี่เนจะคั้นประมาณสี่พาวเด้อ เนก็จะบีบ บีบแบบนี้เนาะ บีบ บีบแล้วก็เน้นๆเนาะ เฮาจะบ่ยองแบบเฮายองเครื่องใดเนาะ จะใช้เวลาแด่เนาะ นี่จะบีบ บีบกำๆแบบนี้เนาะ จนว่ามันยุบพู้นล่ะเนาะ แนะนำให้ใส่ถุงมือเด้อ เพราะว่ามันเค็มแด่เนาะ แล้วก็ผักกาดขิวเนาะ มันแสบมือขนาดเลยเนาะ พอดีเนบ่มีถุงมือ ถุงมือเบิด ไปซื้อก็บ่มีเนาะ ช่วงไวรัสถุงมือก็ขาดตลาด เหลือแต่กิ่งเดียวหนึ่งเนาะ เอาไว้ใช้ตอนปรุง นี่เด้เนาะ ก็จะบีบ บีบแบบนี้เนาะ นี่ได้แล้วนี่ จะพักไว้ก่อนเนาะ หลังจากนั้นก็จะมาคั้นส่วนก้านมันเนาะ ก้านมันก็จะใส่เกลือคือเก่าเนาะ 1/4 จอกตวงเนาะ โรยลงไปโลดเนาะ แล้วก็จะเน้นๆแบบนี้เนาะ จะใช้เวลาแด่เนาะ โดนเติบ บีบ บีบกำๆแบบนี้เนาะ จนว่าผักเฮาหั้นมันซ้ำ มันเขียวพู้นล่ะเนาะ แต่ว่าแสบขนาดมือนี่ ขอบอก หาซื้อถุงมือก็บ่มีเนาะ แต่ว่ามือนี่ก็ล้างสะอาดแล้วล่ะเนาะ นี่ในประมาณนี้เนาะ คั้นบีบยำๆลงไปแบบนี้เนาะ คันเฮาคั้นบ่ได้ ส้มผักเฮาก็บ่เป็น หลังจากเฮาคั้นก้านมันได้แล้วเนาะ ก็เอาส่วนใบหั้นเนาะ มาถอกผสมกัน แล้วก็คั้นผสมกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ แต่ว่าก็จะบ่คั้นนั่นแฮงหลายเนาะ เพราะว่าเฮาคั้นได้แล้วนี่เนาะ นี่จะคั้นแยกเพราะว่าหยัง เพราะว่าคันเฮาคั้นผสมกันละใบมันก็จะมุ่นโพดนะ ก้านมันยังบ่ได้เทื่อ ใบหั้นได้ละซี้นะ หลังจากนั้นเฮาก็จะเอาไปล้าง คันไผมักกินมันขิวแด่หั้นเนาะ จะล้างประมาณสองหาสามน้ำเนาะ ล้างแล้วปั้นออกดีๆ แต่ว่าถ้าไผบ่มักขิวเลยหั้นเนาะ แม่นล้างจนว่าน้ำมันใสพู้นละเด้อ น้ำมันบ่เป็นสีเขียวพู้นเนาะ จะซาวๆ ล้างๆ ออกจั่งซี้เนาะ เพราะว่าบ่ให้มันเค็มหั้นนะ น้ำเกลือให้มันออกหมด หลังจากเฮาล้างแล้วเนาะ ปั้นออกให้จืดๆ แล้วเฮาก็เอาไปคั้นผสมเครื่องปรุงอีกเทื่อหนึ่งเนาะ นะ มาเบิ่งวิธีเฮาคั้นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ นี่แล้วละตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวแม่นเฮาล้างให้สะอาดแล้วเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็จะมาใส่เกลือ อาจจะใส่เกลืออยู่สองบ่วงใหญ่เนาะ 2 tablespoon เกลือแต่ละบ่อนเนาะ มันก็ต่างกันเด้อ บ่อนเค็มหน่อยเค็มหลายซี้นะ นี่ เฮาก็จะบ่คั้นหลายเนาะ จะซาวๆ แบบนี้ เพราะว่าเฮาคิดว่าคั้นผักเฮานี่ได้ละเนาะ ส่วนเกลือเนาะ บะมันเค็มต่างกัน นี่ก็จะคั้นไปแล้วก็จะแจะเบิ่งน้ำมันเนาะ นี่แจะน้ำมันตัวนี้นี่ให้มันท่อน้ำเหื่อเฮาเนาะ เค็มคือน้ำเหื่อเฮาละแม่นได้ละเนาะ หลังจากนั้นก็จะเอาข้าวเหนียวท่อหน่วยไข่นี่แหละเนาะ มาซาวใส่ ซาวๆ จนว่าข้าวเหนียวเฮาแตกโตเนาะ ไผอยากใส่แป้งนัวนำก็ได้เด้อ แต่ว่าเน่บ่ใส่เนาะ เน่จะใส่แป้งนัวในขั้นตอนปรุงพู้นเนาะ นี่ แล้วละเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็จะเอาไปใส่ชามที่เฮาจะใส่หมักส้มผักเนาะ ส้มผักแบบที่เน่คั้นนี่เนาะ ลูกชายมักแฮงเนาะ ซดกินฮอดน้ำ ซี้ หลังจากนั้นเนาะ เฮาก็จะเอาน้ำข้าวหั้นที่เฮาต้มหั้นเนาะ มาถอกใส่ แต่ว่าน้ำข้าวนี่ make sure ว่ามันเย็นก่อนเด้อ ให้มันเย็น แล้วจั่งเอามาถอกใส่เนาะ ส่วนข้าวที่ต้มหั้นนี่จะบ่ใส่เนาะ เพราะมัน คันเฮาใส่ลงไปแล้วมันจะเมือกหั้นนะ บ่ค่อยมักกินเมือก เด้เนาะ หลังจากนั้นเน่ก็สิเอาเจ้ยแพ็คอาหารหั้นเนาะ มาแพ็คปกไว้บ่ให้อากาศเข้า แล้วก็จะเอาฝาปิดอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ฝากับนี่ปิดอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็สิเอาไว้ในอันห้องครัวกินนี่แหละเนาะ room temperature เนาะ ประมาณ อยู่นี่อากาศหนาว อากาศเย็น นี่ก็จะไว้ประมาณ 4 มื้อเนาะ 4 มื้อก็เป็นกินแล้วเนาะ คันแม่นอยู่ลาวก็คั้นคืนเดียวก็ได้กินแล้วเนาะ เพราะอากาศมันร้อน โตนี้มันมื้อที่ 4 นี่นะ สิเบิ่งน้ำยังใสอยู่เนาะ แซ่บเด้อ ลองเฮ็ดกินเบิ่งสูตรนี้น่ะเนาะ ปกติส้มผักมันก็หลายกว่านี้เนาะ พอดีมื้อวานนี้มื้อที่ 3 เนาะ ลูกชายเพิ่นอยาก เพิ่นมาตักไปกินถ้วยหนึ่งเนาะ มื้อวานนี้ก็เป็นกินแล้วเนาะ ต่างแต่มันบ่ส้มหลาย มื้อนี้นี่มื้อที่ 4 นี่ส้มแล้วเนาะ เน่ก็จะมาแยกเอาไปครึ่งหนึ่งเนาะ เอามาปรุง ส่วนครึ่งหนึ่งเน่ก็จะเอาไว้เฮ็ดคั่ว หรือว่าเฮ็ดตำ หรือว่าใส่แกงเนาะ เฮ็ดแกงใส่ตีนหมูก็แซ่บเนาะ เฮ็ดได้หลายอย่างส้มผักนี่เนาะ เฮ็ดได้แซ่บๆ ทั้งนั้นเลยเนาะ นี่ วิธีปรุงก็บ่ยากเนาะ จะใส่แป้งนัวเนาะ แป้งนัวเอาตามมักเด้อ หอมป้อม ขิง หมากเผ็ดซอยเนาะ ไผมักผักเทียมเนาะ ก็ซอยผักเทียมใส่บางๆ นำก็ได้เนาะ นี่เอาไปคนผสมให้เข้ากันเนาะ แล้วก็เป็นอันว่าแล้วเนาะ กินกับปิ้งซี้น ปิ้งป๋า หรือว่าแจ่วหมากเล่นเนาะ แจ่วปลาแดกก็แซ่บเนาะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะ บ่ได้ยากจักดี้เนาะ คลิปนี้เน่ก็ไปก่อนเด้อ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย